สวัสดีอีกรอบค่ะ สรุปแล้วนั่งรถไฟ นั่งรถไฟ ข้อยไปถามคนขับรถไฟเลยบางหนึ่งก่อนสิขึ้น ถามเขาเลย เขาเจ้าประกาศเนาะ ประกาศใส่ไมโครโฟน ประกาศว่ารถไฟไม่วิ่ง ว่า มันตั๋ว เว้าก็เว้าจั่งใดบุนี่ พอดีรถไฟเลยมา ไฟมาข้อยก็เลยแล่นไปถามคนขับรถไฟ แล้วรถไฟคันนี้มันแล่นไปฮอดไส มันแล่นฮอดเส้นทางที่ข้อยลงบ่ เขาก็ว่าไปอยู่ ไปอยู่ ไปอยู่ บ่แม่นเอาข้อยไปถิ่มเด้อ ขับไปถิ่มไว้กลางทางบ่เอาเด้อ เพราะข้อยหน้าสดเด้อ หน้าสด บ่ได้ทาแต่ลิปสติก บ่ได้ทาหยัง แต่งตัวไปทำงาน หน้าสด ชุดกันฝน เสื้อ ประกาศแล้วประกาศอีก ข้อยก็โทรไปเอิ้นเอาอ้ายฝรั่ง อ้ายฝรั่ง อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว รอ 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 เขาน่ะ ถามเขาก่อน ถามเขาก่อน ข้อยก็เลยไปถามคนขับรถ ลำบาก ชีวิตลำบาก ตาบวม หน้าสด นี่ฮอดสถานี สถานีที่ 2 ที่ 1 เห็นบ่ คนเขาประกาศ ประกาศปุ๊บ คนพากันหลั่งกลับบ้าน ข้อยเกือบมันสิถอยกลับคือกัน แต่ว่าข้อยบ่กลับ ทางที่ดีเราต้องถาม ถามคนขับรถไฟ กล้อง กล้องไปทางพุ้น จบคลิปก่อนนะคะ จักสิเว้าหยัง คนมันเริ่มหลายแล้ว คนเริ่มหลายแล้วอยู่ในนี้ เว้าหยังบ่ได้ เจอกันใหม่นะคะ พ้อกันใหม่